ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะได้เกิดอุบัติเหตุรถบัสนักท่องเที่ยวชาวจีนได้พลิกคว่ำบริเวณโค้งบางดุก ถนนเทพกษัตรีนะคะขณะที่กำลังเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพังงาเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บหลายรายค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าฉัตรชัยตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตได้มีการรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบัสนักท่องเที่ยวชาวจีนพลิกคว่ำบริเวณโค้งบางดุกถนนเทพกษัตรีฝั่งขาออกนอกเมืองภูเก็ตมีผู้บาดเจ็บหลายรายหลังได้รับแจ้งรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามขั้นตอนชั้นนะคะ จากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปตรวจสอบแล้วก็ทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวและมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตพร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
สำหรับจุดที่เกิดเหตุนะครับรู้จักกันในชื่อของโค้งบางดุก มีลักษณะเป็นรูปโค้งตัว เอส นะครับและมักและมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยพบรถบัสนำเที่ยวสีขาวนะครับหมายเลขทะเบียน สามศูนย์ศูนย์สามสี่หนึ่ง บุรีรัมย์ระบุจำนวนที่นั่งผู้โดยสารจำนวน ยี่สิบห้า ที่นั่ง สภาพตะแคงพลิกคว่ำขวางช่องจราจร หนึ่ง ช่องเหลืออีกหนึ่งช่องจราจรนะครับจึงทำให้การจราจรยังเคลื่อนตัวไปได้ และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกนะครับ สภาพรถด้านหน้ากระจกแตกเสียหายขณะที่บริเวณเกาะกลางถนน พบเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทำการปฐมพยาบาลนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนำส่งโรงพยาบาลถลาง เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย สิบแปด ราย และบาดเจ็บปานกลาง สอง ราย เป็นชาย มีบาดแผลที่เอวและปวดบริเวณซี่โครงครับ
สอบถามเบื้องต้นนะคะทราบว่ามีคนบนรถทั้งหมด ยี่สิบ คนประกอบด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีน สิบหก คน หัวหน้าทัวร์ หนึ่ง คน ซึ่งเป็นชาวจีน มัคคุเทศก์ชาวไทย หนึ่ง คน คนขับรถและผู้ช่วย สอง คน ก่อนเกิดเหตุรถบัสคันดังกล่าวนะคะได้ไปรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งทั้งหมดมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองภูเก็ต จะเดินทางไปลงเรือเพื่อไปต่อยังเกาะสมิลันจังหวัดพังงา เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้เกิดเสียหลักพลิกคว่ำจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำคนขับไกด์และนักท่องเที่ยวรวมทั้งมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆก่อนที่จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ